ใหม่นะ
สาระคืออะไร เร็ว
เพิ่มเสียงไม่ใช่
เนี่ย
ไม่หมดเลย
พี่เอาหัวขึ้นเอาหัวขึ้นบังแสง
เบลหัวขึ้นดิ ขึ้นอีก เออ
ช่วงมันก็เหมือนเดิมนะ
เกาหลีมากเลยเนี่ย
งามแต่มันตึกเอาไว้
ก็โอเคนะฉันว่าอันเนี้ย
มันตึก
มันเกาหลีมากเลยเนี่ย
มันตึก
มากเลยเหรอ
มากเลย
มันตึกเอาไว้
อ้าวทำไมมันแต่งไม่ได้
มันแต่งไม่ได้
อะ
เป็นอย่างเพื่อจังบ่
เนี่ย
ฉันผิดเองอ่ะ
ได้
แต่ฉันอยากลงแล้วน่ะ เธอลงเลยไหม
ลงมันเมื่อกี้แล้วกันนะ
เมื่อกี้แล้วกันนะ
ฉันเอามาก่อนฉันจะเปลี่ยนมุมถ่าย
แล้วเธอถ่ายเลยน่ะ
ถ้าจะถ้าเป็นมุมนี้ล่ะ
ไม่เอาไว้ตรงตรงโคมไฟได้ไหมเนี่ย อืม
ถ้าทางนี้ขาวกว่า
ได้เลยน่ะ
อย่างนั้นน่ะได้เลยรูปนี้
มาเลยน่ะมาเลย
ได้เลยนะ
ไหนดูหน่อย ที่เธอจะลงเหรอได้เลยมันตลกดีนะฉันว่านะ
ฉันจะลง
แม่
แม่
ทำไมหน้าฉันเป็นอย่างนี้
ต้องทำหน้าเกาหลีก่อนนะ
เออ
มันดำแล้วน่ะ หน้าฉันดำ
มันดำมาก
ไม่เอาน่ะ
มาก
เลยนะ
จะทำยังไงดีเนี่ย
พี่นันจะถ่ายด้านนี้ดีไหม
เดี๋ยวใช่เราหาเปลี่ยนไปถ่ายด้านนี้ ไม่ใช่เนี่ยด้านซ้ายน่ะพี่ดันเอาไว้ด้านซ้ายน่ะ
ใช่ไงวะ
นั่นแหละไว้ที่ขาพี่น่ะ
เนี่ยเหรอ
อืม มีผ้าม่านด้วย
เฮ้ยมันเกาเหลามากเลยพี่นัน
เกาหลีอ่ะ
เกาเหลาคืออะไร
เกาเหลาคืออะไรเนี่ย
ไหนวะ
ฉันเริ่มอึดอัดคอแล้วฉันเหนื่อยนะ
ไงเกาหลี
เกาหลี
อืม
อุ้ยขาวจังเลยเนี่ย
นี่ถ่ายเลยนะ หนึ่ง สอง สาม
น่ารักเนอะ
ฉัน ฉันอุบาทอยู่คนเดียวอีกทีสิ
ที่สุดน่ะเอาใหม่เลยพี่นันทำหน้าอะไรทำไมผมปลิวแบบนั้น
ฉันทำหน้าอะไร ผมปิวเธอใช้ข้อผมฉันปิว สองวิ ลงมาโหลด
เอ็ม
หนึ่ง สอง สาม
น่ารักอ่ะ
ที่สุดนะ
ฉัน
ที่สุดเลย
ฉันเหนื่อยแล้วนะ
ฉันก็เหนื่อยที่อยากนอนอ่ะ
นอนเลยนะ
ฟังเพลงต่อ
โอ๊ยเจ็บมือ คางฉันเบี้ยวเลย
ชีวิต
ฉันต้องนอนฟังเพลงโอ้ฉันก็รักเธอเหมือนกันนะ
ว้าว
เธอไม่ต้องบอกว่าฉันบ่อยขนาดนี้ก็ได้
พร้อมเธอทุกสิ่ง
ฉันตั้งเป็นรายการเพลงดีกว่า
ฉันปวดฉี่อีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเธออ้วกไหมล่ะยังไง
ฉันขอไปฉี่ได้ไหมเนี่ย
ฉัน ฉัน
ทำไมเธอไม่ยอมฉันไปฉี่
ฉันได้กลิ่นยูคาลิปตัสจากพี่เบลตลอด
เออตลอดเลย
หอมไหมล่ะ
ไม่ฉันเกลียดยูคาลิปตัส
ก็หอมดีนะฉันว่า
จริงเหรอเดี๋ยวฉันจะใส่เยอะๆเลยนะ
เอาแล้วผ้าห่มฉันอยู่ไหนน่ะ
อยู่ตรงนี้ไงฉันเพิ่งเหยียบเมื่อกี้นะ
นี่เก่า
เดี๋ยวฉันต้องเดินฟังเพลงไปด้วยน่ะ
พี่ทำอะไร
ไม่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 ตายละเดี๋ยวกันนะ ซีนเขียนไงวะ
S E E N น่ะ
S C E N E
อยาก